สุดยอดโอ้ยพุ่น
จังหวะนี่คือ
โอ้ย
จับหัวเนี่ยตกน้ำได้
<laughs> อู้เด็กตัวไอ้สามบ่ อ้าติโถ คือแค่ใหญ่บ่อยนี่โอ้ยบ่ได้พักได้ ผู้ปลดบ่ได้พักด้วยโอ้ย ไปอีกแล้ว
เอานายเอ็นก็ร้อยได้อยู่กันจำนึง
โอ้เอ็ดเอ็ดก็เต็มเลยพุ่น ไปเมื่อบ่
คอยว่ากูมาเวียนไพ่แล้วก่อย
มาไอ้มามามา
ตัวห้องไปได้กระเป๋า
โอ้ยปลดกันมวนคักทั้งนี้ มาไอ้มาใหญ่หน่อยนาเขาได้ เฮียตัวนี้เป็นได้เฮียนักอยู่บ่ เออเฮียนักเอเลี่ยหน่อยเนาะ โอ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่โอ้หุ่นหุ่น โอ้หุ่นเอาปลาใหญ่เลยนี่ โอ้ทั้งปลาหน่อยบาดเอเล่โอ้ยหุ่นเต็มอะยะ อายไม่ได้ โอ้เพิ่นนี่กินขาดเลยนี่โอ้ย ของแท้เลยหุ่น
เอาหนาคนที่อยู่เอาไปเอาหนาคนเนี่ย
โอ้ ไอ้บอยมันนี่ขึ้นขึ้นขึ้นแซม
เออเอาหนาน้ำแน่เว้ยว่าบ่ธรรมดาได้หมดนี่
อ่า โอ้ยขึ้นแซมขึ้นแซมแล้ว
เอาแตะปลาเนาะมันก็บ่ได้แล้ว เอาหนาเอ็นก็ร้อยได้อยู่กันจำนึง
โอ้เอ็ดเอ็ดก็เต็มเลยหุ่น อ๋อติโทถือบัดทุกดางครับผมบานนี่
ข้าวเพิ่นเพิ่นบ่ออกโตบ่ได้บ่ออกเพิ่นบ่มักออกชื่อหัวหน้ามันนี่ คุณมาที่ดามา
โอ้ยปลดกันแบบคักขนาด
เอาตัวนั้นบ่ได้ตัวนั้นเอาไปคุณแม่ คุณแม่มึงเฮ็ดปลาแดก
เป็นไง เอเล่เลยบ่ โอ้เราว่าเอเล่เลยเบิ้งบานนี่รุ่นกันเบิ้งบานนี่ เออ เบาบ่
สร้างวิทย์ในตำนานเลยเนี่ยเอาเบิ้งรุ่นเบิ้ง
โอ้ เอฟ ซี เรามาคอมเมนต์อยู่เด้
แม่น สร้างวิทย์ของแท้นี่ละนี่แหละมาแล้ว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 โอ้
โอ้ยหุ่น เอเล่บานนี่โอ้ย
สวยงามสวยงาม สีเฮียแล้วเฮียแล้วสีเฮียแล้วไกลแล้วไกลแล้ว แล้ว โอ้
เอออ้ายว่าได้อ้ายของเจ้าอ้าย
มาแบบ มาบด
คือหน่อยเนาะ
ฮะ
เออมาสามสี่ดังละบาทเอาเอาใส่กันเบิ่งบาทนี่
เฮ้ยไอ้ละไอ้ละปลาใหญ่บ่
เออขนาดปลาใหญ่ถือแล้วครับเอามาแล้วมาแล้วโอ้ยหุ่น
ปลาใหญ่นะ เปลี่ยนบ่
มาอ้ายมาเอา สามดางบานนี่ รอบนี้สามดางเอาซิ่งกันเบิง ตอนนี้ไอ้บอยทำซีตีไว้แล้วนี่สามสี่รอบติดว่าสั่น ไอ้บอยเอาไอ้บอยไปไหนไอ้บอย
เอา โอ้
ปา
ตัวบันไดเอาก็ยังเห็นอยู่ขาวๆมาอยู่มาอยู่มาอยู่
โอ้ถือกอยู่เนี่ยโอ้ถือกมาตุกดางอยู่นี่โอ้ยหุ่น
อุ้ย
ถือร้ายแต่มาตีตายแล้วเมียเจ้าบ้านนี่
คัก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 
<laughs>
เอา อืม
เอาเอาของอ้ายเราจะไหนโอ้ ของอ้ายเราเอาโบราณมาสั่นมาตัวเดียวของอ้ายเรา
อ่ะ แต่ยังดีติดใหม่ติดมือมาอยู่
อ่ะปลาเรามาแล้วปลาเอามา
เป็นไงพ่อใหญ่
คู่เอกบานี่คู่เอกบานี่เอา
เป็นไหน เงียบเนาะ
<laughs>
บ่สู้มือเลยบ่
เออสาวใส่กันเบิ่งบาดนี่
โอ้แฮจะคืนทำนี่คือ
อ๋อตีโถผุดเป็นเสียนๆเลยปลา
ถือป้าใหญ่เนาะ
เออดังแหลกของอ้ายเราไปจะไหน บ้าหุ่นอุ้ยหุ่น
ใจจัดมาแล้วงานนี้เอา
ขาวอยู่โอ้ยหุ่นโอ้ยเอเล่ อ๋อสี่ดังเอาใส่กันเบิ่งเอาดังแหลกไปแล้วหมานแล้ว
สาม
สองสิบแม็ก
<laughs>
ทายานักมวย
อ้าวป๋าเป็นได้ป๋า เฮ้ยของป๋าก็มีได้ป๋า โอ้ยสองตัวได้ป๋าสามสี่อยู่เอา
อืมมันปลาใหญ่
โอ้หุ่นป๋าแล้วหุ่น
โอ้ นี่จำจัดแล้วงานนี่
สี่สี่
เอาป๋าเป็นได้ป๋า
สี่สี่
ยังสี่ตัวเท่านั้นละ
เออเออเสียสองจัดแล้วบ้านนี่
กูนะสองบ่ได้ไว้งานนี่ชนะนอกไปเลยไป
<laughs>
เรียบร้อย นอกยกสุดท้ายเลย
โหดอีหน่อยเนาะเจ้าเนาะ
บอกมันลื่นจังหน่อยเนี่ย
โอ้ย อาโลละเศร้าเนาะไผซื้อหน่อยเนาะ
ฮะ
โลละเศร้าแถมแหเนาะ
หกหกสิบบาทหกสิบบาท
แถมแถมแหจะไหว
เออหกเออโลร้อยถ้าโลเจ้านี่แถมแห
<laughs> แถมแหเนาะ
เออถ้าโลหกสิบนี่ให้แต่ปลา
<laughs> เอาไปสนใจเด้อ
โลเจ้าแถมแห
โอ้ยผุนปลดบ่ทันดอกไอ้ มือต้องหาคนมาปลดซอยได้ ปลดบ่ทันหมู่ได้นี่ เอามาสองอีกแล้วเอาสองดางใส่กันเบิ้งบาดนี่ ป๋าป๋าเราก็บ่เคยผ่านได้ใส่ได้เก่านี่
พลาดทุกรอบเลย
เอาสองดางเอาใส่กันเบิ้งบาดนี่
สีก็คือมาแล้วนี่เอา
เออ เออเห็นขาวๆอยู่
เห็นละพี่เจ้าหนึ่งตัวสองตัว
<laughs> เอา
สองสามตัว
ปูนท่านนั้นเอา
โอ้ยแพ้ควายเจ้า
เอาเพิ่นน่ะเอาไปขาดเลย
ดูบนนี้บ่ได้เว้ย โอ้ย
ขาดร้อยขาดร้อย โอ้ย
ชนะนอกอีกงานนี่
สุดยอด เออ
มันหนักเนาะ
เอาหุ่น
ย่ำได้เพจนอกอีกไว้สิได้เศร้าโศกเป็น
แพ้นอกแพ้นอก
<laughs> เอาได้อยู่ป้าได้อยู่
ย่ำได้เพจนอก บ่เพจคะแนนสักเทื่อนี่
เอา เอาผุนเอาถือกอยู่ถือกอยู่
ตัวเนาะ โอ้ยบุสีหาแล้วเกือบสิบ
แล้วนี่แหละได้หัวนี่ลง
<laughs> อ่ะ เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งดูจักบาท
โอ้ยเดี๋ยวผมบ่ลงครับ
บ่ลงบ่
เดี๋ยวเบาแห้ง อ่าคนถึงหาลูก
เฮียบ่หรือปลา <laughs> นี่ก็ปลาที่กูถึงหาโล อ่ามาลุ้นเบิ่งบ่แน่เด้
รุ่นรุ่นรุ่น
แหบ่ค่อยลงปานใดเนาะ
มาคือบ่ค่อยเห็นขาวปานใดล่ะ
บ่ปานใด
เออเออ โอ้ถือกบ่หลายตัวอ้าวถือกอยู่โอ้ยถือกอยู่ได้ถือกอยู่ได้อันเออนั่น โอ้ย ว่าแต่บ่ลงลงอยู่
สวยงามสวยงามแน่นเฮียละตัวนึง เอาไหมเอาไหม
โอ้ยสุดยอดม่วนคือขืนแล้วครับผม
โอ้ยผ่านใจคือดึงขึ้นอยู่หันเป็นจังได แหบ่ไปแหเมื่อย แหเมื่อยอีกแล้วงานนี้
แหเมื่อยต้องเขาทำซะก่อนเอื้อนเมียไปนั่น
โอ้ย
เยี่ยมบานนึงก็เอาตัว มีแห้ง ผมมาถึงเฮใจเอ้ยเฮเฮเรียนไหน โอ้บ่ถือ
อีกบ่ใหญ่แล้ว
ฮะ คือว่าซั่น
ธรรมดาเลยเริ่มเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เอออุ้ยเว้ยลูกคือขึ้นมาเทิงบานนี่
เก่าเฮเราเนี่ยนี่
โอ้เฮเราเนี่ยนี่แต่ว่าปลาพุ่นโอ้ยไหลขึ้นแต่ทุ่มเว้ย โอ้ย
มันก็เป็นเนี่ยนี่
ลูกเฮจะได้เจ้าคือเป็นสิเฮเจ้า โอ้เฮอุ้มปลาได้เขาว่านี่
ตามซาเลย
อ่าเป็นได้อ้ายเอ้ารอบนี้
มันน่าจะมี
บ้าคือว่าซั่นอ้าย
ล้าง
อ่ะ ฝาก เอฟ ซี จักบาทรอบนี้ ตอนนี้กำลังได้สอบเครื่องหน่อยเนาะ
เออได้สอบเครื่องแล้ว
โอ้สอบยูเรียได้หน่อยเนาะ
กิโลเนาะ
โอ้ถึง <laughs> มาสวย
สอบยูเรียบ่ได้จะได้
มานะบ่ถึง
ผ่านบอยครับ
สิบกิโลอ่ะเดี๋ยวบ่ถึงหรอกสิบโลก็ได้
ปลาขึ้นแล้วนั้นท่านก็ได้
มาไอ้บอยมากูนากูตาเนี่ย ญาติกล้องบ่บ่บ่กล้องมาใส่ไปจัง
เห็นแล้ว
เฮ้ยนั่นนั่นโอ้ย โอ้ยบ่ได้พักได้
จับ
ผู้ปลดบ่ได้พักด้วยโอ้ย ไปอีกแล้ว
ไปบ่ผู้คนเล็บเนา
อาปลดบ่ทันแล้วท่านน่ะก็ยังบ่ทันเหลียวอยู่
เริ่มนางง้อแล้วได้บอย
อ่า ถือไล่ก็บ่ดีได้
ที่แรกยิ้มอยู่ได้บอย
ผู้ปลดหน้างอแล้วนะ
ไงเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้
เจ้าบ่ได้ปลาใหญ่นี่
แม่นครับ
อุ้ยปลาอีกำจักโตไอ้นี่
สอง
อ้าติโถ อุ้ยมื้อนี้เจ้าของที่ตีได้มื้อนี้โอ้ยอ้ายยกให้เบิ่งได้ โอ้ยอ้าติโถพูด
เอ้ยแห้งออกมา
โอ้ย สุดยอดโอ้ยพุ่น
จังหวะนี่คือกัน
โอ้ย
จับหัวเด็ดตกน้ำได้
อู้เด็กตัวไอ้สามบ่ อ้าติโถคือแค่ใหญ่บ่อยนี่ โอ้ยมื้อนี้เจ้าทำลายสถิติเลยไอ้มื้อนี้ สถิติแตกเลยโอ้ย
โลกแตก
ปลาไข่ผมได้ไอ้นี่
มานขนาดเลยเพิ่นมานของใหญ่ครับมันนี่ แต่ก็ไปจำสามตัว ปลานางกับ
อุ้ยสุดยอดหลาย
เทียน แล้วปลา
เออ เมื่อนี้แหละทั้งบ้านเขาโอ้เหลียวแรงหลายมื้อนี้
ปลาละดาเขาเอาละเมื่อละบัด
เว้ยเอาปักกวนนะ นี่ได้อยู่นี่
ปลาหน่อยก็ได้
เมื่อบ่
ว่าเวียนไพ่ได้ก่อย แม่น
โอ้ยเราบ่เคยเนาะ
กูบ่เคยนะ
เอาหายงอเลยนะ
ย่างก่อนหาทุกดาวบ่พี่จำ บ่ใส่อีก บ่บ่บ่ถึงบ่ละ ลำบากแค่มันลงมา